ให้เล็กเป็นคนต่อนะ
ตีใบ
มาตามนัด
ต้องให้เล็กเป็นคนต่อ
ใบ
รอบถัดมาถามว่า
ไปได้เป็นคนพม่า
เจ็ด โอ้โห ถึงกับเครียดเลยนะครับ
แปด
ถึงกับเครียดถึงกับเครียดถึงกับเครียด ถึงกับเครียดโอ้โหเอาคิดก่อนให้เวลาคิดให้เวลาคิด
เฮ้ยหันเก่าหันเก่าหันเก่ายุ้ยหันเก่า
ให้เวลาคิดให้เวลาคิด
เอ๋เมื่อกี้มึงเห็นคำนี้ยัง
ฮะ
เห็นคำ
ยัง
ยังมึงต่อเลยเอามึงไปต่อไอ้เล็กไปต่อไอ้เล็กเชื่อกู
อ่าโอเค อ่า อ่า
ยังไม่เคยมีค่ะ
เอ๊ะไอ้เล็กมันต้อง get
อะไร
เอานะ
จัดไป เฮ้ย โอ้โห โอ้โหหกคน
เอาเว้
เอาเลย
ยโอ้ยมันเว้ยมันเว้ย
เว้ย
อายขี้แตกขี้แตนเลยมึงเอ้ย
เอาแล้วมึง
เอายัง
เอา
เอา
มึงไม่ต้องถามใครมึงถามไอ้ทอง
เอายัง
เปิ้ลอยากเลยหัวหินไปหน่อยไหมเอวาซอน
เดินไปไกลแล้ว
โอ้สุดยอด
อ่ะอีกไอ้ได้อีกครั้ง
อีกรอบอีกรอบ
อะไร เดินมาต่อ
โอ้ยเก่งเว้ย
โอเคดูดีดูดี
เออ
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออเจ๋ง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 ่
อา
เล็ก
เล็ก
ไหนลองลองดู
ดูเขาดูเขา
เออ
อ่า
แล้วไงต่อ เออ
โอ้โห
กูรู้กูตอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าออกอาการ
ห้ามพูด ห้ามพูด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 
ไอ้เล็กอย่าออกอาการ
ห้ามพูด โอเค
อย่าออกอาการ
กูบอกแล้วกูบอกแล้วไม่ต้องตอบแบบ
เล็ก
ใครต่อต้องเดาต่อ
กู
อ่า อ่า
คืออะไรวะ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบ
โอ้ยเอาอีกรอบอีกรอบอี
อีกรอบนึง
กูไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
กรอบ เอาเว้ย จึงจึง
เออ
ถัดไปไอ้ยุ้ยแม่งโกงนี่หว่า แฟนครับวะ
ไม่เป็นไรต่อไปก่อน
อายุยมา
เฮ้ยมีหมาด้วยเหรอ
ยุ้ยมา
เยอะเยอะ
ไม่เห็นเลย
จะจะพยายามทำให้เหมือนที่สุดนะ
ใครอะ
โอ้
อะไรเนี่ย
หมดใจไป
ไปนอนเอาไปนอนได้ละไปนอนได้ละ
อย่าฉีกซะ
เอาอีกแล้ว กูรู้มึงรู้ใช่ไหม
อีกรอบนึง
ไอ้เหี้ยมันต้องผิดหรอพ่อ
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวมึงห้ามพูดเดี๋ยววะ
อ่า
อ้าว
ไอ้ฝัน
นี่โอเคป่ะ
ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว
โอเค ฝันดู
ดูอย่างเดียว
ตึง โอ้โห
แค่นี้เหรอ
อีกทีหนึ่ง
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
จริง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 
หนึ่งสองสาม
จริง
ไม่ถูกเหรอ
อืมอืม
อ้าวอ้าว
ยังไงต่อ อ่า
อ้าว
สี่ที
สองทีมิว
เอาละฝัน
อ่ะฝัน
โอเค
ไอ้มิวลองเหงือกแห้งเลยมึงเอ้ย
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ อีกรอบเลย
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบอีกรอบ
หนึ่งสองสาม
ไม่บอกเว้ยคราวนี้ไม่บอกแล้วยาก
เอาแล้ว
เฮ้ยต้องบอกว่ากี่พยางค์
อ่ะ
มิวเอาแล้ว
เว้ย
พยางค์
สองพยางค์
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 สอง
ลงแขก
โอ้ย โอ้ยเก่งเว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 ้ยโอ้โห เก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย โอ้โห
นี่ต้นตอมันดีต้นตอมันดี
สุดยอดโอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ย
แน่นอนสองพยางค์
เอาเลยคำ